ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเงินนะครับ โอเคท่านผู้ชม ผมจะมาแจกประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ น่าจะอยู่ในเกม พับ จี นะครับ อายุไฟล์ของมันอยู่ประมาณ สาม วันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อี พี นี้ผมน่าจะมาแจกแค่ ห้าร้อย นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ที่ผมพูดเนี่ย เวลาผมแจกท่านผู้ชมจะได้เห็นคลิปนี้ก่อนใครครับ โอเคท่านผู้ชม งั้น ไม่รอช้าละ ผมทำเลยก็แล้วกัน คลิปมันจะยาวครับ ผมจะทำแบบ คิว อาร์ Code นะครับ เพราะผมมันมันง่ายดีนะท่านผู้ชม คิว อาร์ Code นะ ห้าร้อย นะ ผมจะแจกเรื่อยๆแหละ ให้ท่านผู้ชมติดตามผมไว้ก็แล้วกัน เวลาผมลงคลิปท่านผู้ชมจะได้เห็นคลิปนี้ก่อนใครครับโอเค แทนคำขอบคุณนะครับ โอเคครับ ผมสร้างแล้วก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอเคครับ ผมสร้างจริงนะครับ คนละห้าบาทนะครับ ถ้ากดติดตามผม ท่านผู้ชมจะได้แบบนี้เรื่อยๆนะ เวลาผมลงคลิปอะ ท่านผู้ชมเก็บ เก็บเล็กผสมน้อยก็แล้วกัน พูดง่ายๆ <laughs> เอางี้เลย โอเค คนละห้าบาทก็ดีแล้วท่านผู้ชม อี พี หน้าผมแจกมันก็ได้อีกเรื่อยๆไง เป็นไรวะท่านผู้ชม อ๋อได้แล้วได้แล้ว คลิปมันไม่ได้นะ ผมจะทำแบบ คิว อาร์ Code นะ เพราะฉะนั้นผมต้องก๊อปไอ้ตัวนี้ไปนะ วิธีรับเงินนี่ ต้องมีไลน์นะท่านผู้ชม นี่ประวัตินี่ผมทำให้ ผมแจกตลอดเลย ห้าร้อย ห้าร้อย แปดร้อย สี่ร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เนี่ย ผมทำตลอดนะ ให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะผมจะแจกเรื่อยๆ ตอนนี้ผมทำแล้วนะครับ ทำไมถึงต้องมีไลน์ล่ะครับ ตอนนี้ผมขอปัดหน้านี้ออกนะ ทูนี่วอลเล็ตออกนะครับ เพราะผมคัดมาแล้ว เนี่ย เวลาเรามีไลน์ใช่ไหมท่านผู้ชม โทษทีนะครับ ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ คลิปนี้ ต้องอ่าน คิว อาร์ Code เนี่ยท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมี คิว อาร์ Code ใช่ไหม อืม คิว อาร์ Code ผมไม่มีนะ แต่ผมจะแนบไว้ เปลี่ยนไปได้ไงวะ คิว อาร์ Code ผมไม่ได้แนบไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไร มันเป็น คิว อาร์ Code เก่าท่านผู้ชม ถ้าเรามีไลน์ใช่ไหม ถ้าเรามี คิว อาร์ Code ปุ๊บ เราก็สมมุติว่าตัวเนี้ยเป็น คิว อาร์ Code ใช่ไหม มันจะเด้งไปแบบยังไงนะ จะเด้งไปให้ จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งอ่ะ เป็นของ True Money Wallet อ่ะ เป็นเด้งเป็นซองอังเปาอ่ะ เออ ประมาณนี้แหละ โอเคท่านผู้ชม งั้นก็ตามนั้นนะครับ ถ้าทำเป็นก็ไม่ว่ากันครับ แต่ถ้าทำไม่เป็นก็กลับไปดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับ โอเคท่านผู้ชม ผมทำ คิว อาร์ Code ก่อน อุ้ยมันเด้งมาหาอะไร Lazada เนี่ย กูยังไม่ได้สั่งของเลย เอ๊ะ เด้งไปอีกแล้ว มันจะเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้ท่านผู้ชม ถ้าถ้าเรามีไลน์นะ มันจะเด้งเป็นแบบนี้เลย ท่านผู้ชมก๊อปแคปหน้าจอนะ แล้วก็อ่าน คิว อาร์ Code ปุ๊บ มันจะเด้งเข้าไปในซองเปา แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet แค่นี้แหละ ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะทำซองครับ เมื่อกี้ผมคัดลอกลิงก์มาแล้วนะ ผมจะเอาลิงก์ใหม่วางไว้อีก โอเค ยังไงก็กดเข้ามารับกันให้หมดครับ ผมจะแจกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนปิดคลิปขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ บ๊ายบายครับ